ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ก็ได้ประชาสัมพันธ์ข่าวว่าวราวุธค่ะเผยพม.คลอดมาตรการช่วยลูกบ้านการเคหะ พื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พักชำระหนี้แล้วก็เว้นค่าเช่าด้วยค่ะ ข่าวเมื่อวานนี้ค่ะ 26 สิงหาคม 2568 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวราวุธ ศิลปอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเผยว่าการเคหะแห่งชาติหรือว่ากคช.กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ห่วงใยพี่น้องกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์ความไม่สงบดังกล่าวค่ะ ส่งผลต่อความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องกลุ่มเปราะบางและประชาชน ดังนั้นเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัย แล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้มีความมั่นคงในการดำรงชีวิต จึงได้ออกมาตรการเร่งด่วนค่ะในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ได้แก่จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี ตราด จันทบุรี สระแก้ว ด้วยการให้ความช่วยเหลือหลัก 3 ด้านค่ะ ด้านที่ 1 ค่ะ ยกเว้นค่าเช่าสำหรับค่าเช่ารายย่อยค่ะ และเช่าจัดผลประโยชน์กับลูกค้ากคช.ฟรีค่าเช่า 3 เดือน โดยมีผลย้อนหลังตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคมค่ะ ยกเว้นค่าปรับ 100% กรณีผู้ที่มาชำระหนี้ค้างในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ด้านที่ 2 ค่ะ พักชำระหนี้กลุ่มเช่าซื้อสำหรับลูกค้าเช่าซื้ออาคารของกคช.ในพื้นที่ที่รับผลกระทบค่ะ ซึ่งจะได้รับสิทธิ์พักชำระค่าเช่าซื้อ 3 เดือน โดยมีผลย้อนหลังตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคม ยกเว้นค่าปรับ 100% กรณีที่ผู้มาชำระหนี้ค้างในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ด้านที่ 3 ค่ะ สนับสนุนการยังชีพโดยจัดเตรียมถุงยังชีพ เพื่อให้การช่วยเหลือ 3 กลุ่มหลักได้แก่ 1 ค่ะ กลุ่มลูกค้าที่พักอาศัยในโครงการของกคช.ในพื้นที่ชายแดน 2 กลุ่มเปราะบางที่อยู่ในโครงการของกคช. 3 ผู้ที่อพยพเข้ามาพักอาศัยกับญาติในโครงการของกคช.เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบค่ะ ทั้งนี้ค่ะ มาตรการดังกล่าวก็ได้สะท้อนถึงภาระของการเคหะแห่งชาติหรือว่ากคช.กระทรวงพม.ในการยืนเคียงข้างของพี่น้องกลุ่มเปราะบาง และประชาชนในทุกๆสถานการณ์ค่ะ โดยเฉพาะช่วงเวลาวิกฤต เพื่อให้ทุกคนมีความมั่นคงในการอยู่อาศัยและได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงค่ะ